รู้จักว่านี่มันไผนี่นี่แหละยายวุฒิห่วยแถลง อ้าวตระกูลคนนี้ห่วยเหมือน
นี่
ยายวุฒิห่วยแถลงตั้งห่วย
ก้อง ห้วยไร่ยายบุญหวยแถลง เออก้อง ห้วยไร่ ยายนกหวยทับท่าน
ห่วยเนาะ
สวัสดี
โตแท้โตจริงเลยแล้ว
ซื้อตั๋วเขามานะโม
คือตัว
มนไปน้ำรถขาดมนใส่หมวกกันน็อกยางอ้อม มาขอลองเพลงกับแม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นแฟนคลับแม่นะครับเมื่อนี้มีโอกาสมีงานเพลงของเจ้าของแล้วก็อยากมาขึ้นเวทีสีเกียรติตรงนี้กับแม่ให้โอกาสขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ อัน
เพลงหยังเพลงหยังขอเพลงหยัง
อันนี้ลูกไส้หล่าไม่ใช่นกค่ะลูกไส้หล่า
อันนั้นลูกไส้หลาอันนี้ลูกไส้โก
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลูกไส้กับโบราณ
โอ้ยถ้าไม่ลูกแม่นี่กูผูกข้อใจดีกว่า
เอาสักว่าเขาว่าขึ้น
ว่าจังไหน
ยาถอยาบ้าถอขอลองยา
อันนี้แม่เจ้าสี่ใจว่าใจสี่ยาใจ
แม่จังไหนแม่นกเราก็สวยแล้วก็งามอยู่เป็นหยังอยู่เนี่ย
ก็ได้ว่าดอกสวย
บ่ให้คนอื่นอีหลีเนาะ
เป็นล่างนาไปแก้ชุดโลไปล่างนาซีสะเกตแต่คือซีสะเกต
ศรีสะเกษก็คือศรีสะเกษมียนกก็คือมียนกก้อง ห้วยไร่ก็คือก้อง ห้วยไร่ค่ะพี่น้องอันนี้บอกเส้นทางว่า ตั้งแต่กี้เป็นแฟนครับเป็นเด็กหน่อยแลนปูศาสตร์ผ้าพ่อผ้าแม่ไปญาติเดินอยากเบิ่งเสียงอีสานหลาย อนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเห็นบ่ชีวิตของคนเฮาค่ะมีคิวที่ก้องศิลปินร่วมเวทีกับทีมงานเสียงอีสานค่ะแล้วก็มีผลงานเพลงหนึ่งวันนี้ไม่มีพ่อ
แมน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 
ลูกชายกับแม่บันทึกเสียงนำกันค่ะเพลงเพื่อถวายอาลัยพ่อหลวงของเฮาเมื่อนี้เอาพ่อกระชับหอมปากหอมคอเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณลูกขอบคุณก้อง ห้วยไร่ค่ะแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องช่องทาง YouTube กดไลค์ซอยเสียงอีสานค่ะเข้าไปฟังเพลง วันนี้ไม่มีพ่อซึ่งเป็นเวอร์ชันไอ้ก้องกับมินิโน บ้านนกน้อย Official ค่ะอย่าลืมค่ะให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันซึ่ง ลูกชายผมยังมีคิวอยู่ทางอื่นค่ะยังมีคิวสิไปผ่านมาหลังห่านว่าลูกว่าสั่นอีแม่ลูกอยากออกไปเสื้อไว้แฟนเพลงเสียงอีสานแฟนเพลงของก้องเนี่ยอ้าวขอกำลังใจขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ หักกันมาแต่โดนแล้ว มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจึงได้คือมาเป็นหลายต่างสิบสี่ห้างหรือสามสี่ห้างที่จับมือกันอย่างว่าใส่ หัวใจสวายน้อง ว่าสิว่าไปกันบ่ได้ ทุกคนว่ามา ใส่ว่าสิบ่ ใส่ว่าสิหา ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่เป็นใจใส่ว่าสิมี ขอทุกคนนะครับจะถิ่นเสียงอีสานจะถิ่นคนอีสานบ้านเฮาอย่าทิ้งกัน
นึกว่าใครชอบมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เข้านี่ก่อนลูก มันจะเห็นไหมเนี่ย เราจะสะท้อนแสงไหม
ขอบคุณแม่ปูสิบ่ถิ่มเสียงอิสานบ่ถิ่มแม่ยนกบ่ถิ่มกองลูกไส้คนใหม่ลูกไส้ลา เอาบักลาลูกโป๊กก็อยู่นี่บัดนี้ ก้องอันนั้นบักลูกโป๊ก
บ่มีบ่ลูก
ค่ะเอา
เซลฟี่
มีการแสดงของเสียงอิสานของเฮาต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะสิมาประกาศให้พี่น้องได้รู้ว่ามือใดที่เสียงอิสานและการลูกไส้
มันช้า
ก้อง ห้วยไร่ค่ะ
คิดว่าใครมาอยู่ข้างหลังไม่หันจะมองเลย
แสดงเต็มๆค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมค่ะ
ในกรุงเทพ
แม่ค่ะเต็มรูป
ท้องน้ำมูแน่ยืนท้องก็ได้
ยืนท้องจะได้บ่แม่นนักเรียนเนาะ
นี่
กับเพื่อนนั่งกับสีนั่งนะเพื่อนตัวเนาะ
เอาสัตว์อย่าจับกูนั่ง
ยับไกลๆทำไมล่ะ
เอานั่ง
กูที่ตั้งรักนั่ง
โอ้
โอ้ยกูเริ่มข้าวมือนี่หนังหน้าขี้มันถือพระเอกเรียบร้อยแล้วมันเลยทองซะเลย มันออกมากกูอยากเป็นแกะ
นั่งเถอะ
ออกไกลๆด้วยสุดแดงกูขี้เดียด เงยเกิดมาผู้หายไปเลยแม่มึงดอกกันทีอ่ะบ่
กูสร้างซุ้มนี้ทัว
กูจัดตื่นเกิดมาผัวมึงไรตายกูว่าคืนยากเนาะ
กูสิบ่ตอบโต้เพราะกูมีผมแท้